แล้วก็สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆครับผม jam aromdee คนเดิมนะครับก็บางวันก็เป็นคลิปคอมพิวเตอร์บ้าง บางวันก็เป็นคลิปเกี่ยวกับกล้วยบ้างก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะเพราะว่าเราทำสองสามอาชีพอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เวลามีหลากหลายคำถามนะครับออกว่าอยากให้ลุงไปช่วยตัดกล้วย คือถ้ามันอยู่ในเขตใกล้ๆเคียงๆกำแพงเพชรพิจิตร แล้วก็นครสวรรค์อะไรประมาณประมาณนี้นะครับตัวใกล้เคียงกันอาจจะเป็นพันกระต่ายอะไรประมาณนี้ เราก็เอาคนงานคนหาบคนตัดของเราไปเองได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยมีปัญหามากนักแต่ถ้าออกต่างจังหวัดอย่างอีสาน ภาคกลาง หรือว่าภาคเหนืออย่างเงี้ย ให้เราไปตัดเราก็อยากไปนะครับผมไปจริงๆแต่ผมมีข้อแม้อย่างเดียวหาคนหาบหาคนขนกล้วยออกจากสวนให้ผม เพราะว่าผมไปไกลขนาดนั้นนะผมไม่สามารถที่จะขนคนงานไปเป็นสิบสิบคนได้ เอ้าห่านร้อง <laughs> เพราะว่าเวลากล้วยเต็มคันรถแล้วเนี่ยมันเอาคนงานกลับไม่ได้ ผมก็จะมีไปคนขับรถ แล้วก็คนที่ตัดกล้วยคือขออนุญาตเดินดูในสวนแล้วตัดเองนะครับเรื่องการตัดเราจะเลือกตัดเอาเองเพราะว่าเราจะรู้ว่ากล้วยขนาดไหนตัดได้ไม่ต้องตัดรอครับ ท่านเพียงจะหาคนงานให้ผมเท่านั้นเองคนงานที่จะหาบจะแบกกล้วยออกมา เท่านั้นแหละเพราะว่าปัญหาของผมคือเวลากล้วยเต็มรถแล้วเนี่ยเอาคนงานนั่งมาบนหลังคาเนี่ยตำรวจจับแน่นอนครับอยู่บนถนนสายเอเชียนี่โดนจับแต่ถ้าเป็นถนนสายรองก็ยังเอาคนงานมาได้ เพราะฉะนั้นไปจะไปครับใครที่เอาหน่อกล้วยผมไปปลูก ผมรับตัดหมดอะ เหนือใต้อีสานใต้ก็ประมาณประจวบไปหมดนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าไม่ตัดตัดหมดครับ เนี่ยครับผมไปตัดคือบางครั้งผมก็ไม่ได้ไปเนาะเพราะว่ารถมันเต็มจริงๆก็จะมีคนรถซึ่งเขามี คนรถไปแล้วก็จะมีคนตัดกล้วยไป ตามตามจุดต่างๆนะครับส่วนคนหาบนะบางครั้งก็ต้องขอแรง ให้หาเตรียมไว้ให้ผมหน่อยเพราะว่ารถมันเต็มจริงๆเวลาขากลับเนี่ยจะเอารถไป สองสาม คันมันก็ต้องไปตัดราคากล้วยลงมาเพื่อให้พอกับค่าน้ำมันรถวิ่งไปสองคันเพราะฉะนั้นไปคันเดียวครับคนขับมีตังค์อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยนะครับตัดเสร็จช่างเสร็จควักจ่ายกันตรงนั้นเลยไม่ต้องรอผมนะครับมีคนตัดไปมีคนขับไป คนตัดก็จะเดินตัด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 กล้วยท่านก็หาคนขนกล้วยออกจากสวนให้ผมหน่อยเท่านั้นเองเวลาไปต่างจังหวัด เนี่ยครับใช้ใช้รถอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยครับแล้วก็ทำงานกันประมาณนี้ครับเห็นไหมฮะ อันนี้อยู่ใกล้ๆผมก็ไปกันสองคันก็คือเอารถไปขนคนงานคนนึงคันนึงเวลาขากลับครับอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ามันออกต่างจังหวัดถ้ารถสองคันมันก็สี่ห้าพันมันก็จะขาดทุนก็ต้องเอารถไปคันเดียวผมไม่สามารถเอารถไปขนคนงานกลับได้ นะครับ ถ้าเป็นถนนสายหลักๆเราเอาคนงานกลับนั่งบนหลังคากล้วยมาไม่ได้จริงๆตำรวจจับครับ เนี่ยหาคนหาบอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยฮะ ถ้าอย่างนี้โอเคเลยไปต่างจังหวัดไปไหนก็ไปครับ ครับเราทำงานกันจริงๆนะครับไม่ใช่ทำงานกันแบบเอ้ยมาหวังขายพันธุ์ขายหน่อมาโฆษณาไม่ใช่นะครับ ก็คือซื้อก็คือซื้อราคาว่ากันตามตลาดก็สี่บาทห้าบาทหกบาทอะไรก็ว่ากันไปตามคุณภาพครับบางคนทำสักกล้วยลายคว้างเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้ราคาเป็นกล้วยเหมา อ่ะผมยืนยันนะครับถ้าต่างจังหวัดผมไปไม่ผมไปขอหาคนหาบให้ผมแบบนี้ครับ แล้วรับรองไปที่ไหนตัดเกลี้ยงไม่เหลือหรอนะครับ ประเด็นอย่างที่ผมพูดผมย้ำมาตลอดคนที่ซื้อหน่อผมในยามเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้รับการจัดคิวเป็นอันดับต้นๆนะครับในการรับซื้อ สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อหน่อก็จะอยู่ทางด้านท้ายๆเพราะว่าอย่างไงเราก็ต้องเอาคนในกลุ่มของเราเนี่ยให้รอดก่อนไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวครับเขาฝากชีวิตไว้กับเราเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตเขาส่วนหนึ่งนะครับเรียกว่าถ้ามันเอาออกได้ผมเอาคนในกลุ่มที่ซื้อหน่อเนี่ยขนออกหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาคนกลุ่มนี้เรามีรถอยู่สองสามคันเราช่วยกันได้ แต่ถ้าคนที่อยู่นอกกลุ่มไม่ได้ซื้อหน่อผมในช่วงที่เกิดวิกฤต ผมอาจจะต้องเลื่อนคิวการตัดออกไปอยู่ท้ายๆเพราะว่าต้องเอาคนในกลุ่มก่อนตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าข้อดีข้อเสียสำหรับ การซื้อขายกับผมเนี่ยเป็นแบบนี้บางทีทำไมผมนัดคิวแล้วไม่ไปก็คือลูกสวนผมเนี่ยมีปัญหาต้องไปช่วยลูกสวนก่อน อันนี้ก็คือพูดตรงๆครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆสวัสดีครับ